และคุณอยู่ในรายการ วันนี้ที่สำเร็จรายการของคนสำเร็จวันนี้เรายินดีต้อนรับสามคนสำเร็จนี่คือคุณน้ำเพชรเขาสำเร็จได้ด้วยโดรนเกษตรส่วนนี้คุณธีรภัยแปรรูปมะระขี้นกเป็นอะไรใหม่ๆและคุณสีชมพูพัฒนาหัวส้มทะเลภาคใต้ทั้งสามคนนี้มีเรื่องราวความสำเร็จนี้มีที่มา จะเล่าให้ทุกคนได้เข้าใจ อย่ากระพริบตานะคะคุณผู้
ครับ
เชิญ กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ง่ายเลย
ชีวิตในวันนั้นปัญหารุมเร้า โควิดทำพิษ
ปูฉันสู้คิด คงขายมะระไม่ได้
ตกงานตั้งหาย
ผู้ไม่พอขาย
เงินไม่เคยพอใจ ไม่รู้ทำไงจะได้มีชีวิตใหม่วันนี้คงไม่มีชีวิตที่ดี
สารพิษจากยาฆ่าแมลงก็มากพ่นเองลงเองไม่รู้ว่าฆ่าหรือแมลงจะตายก่อนกัน
ทำมากได้น้อยสุขภาพก็ยังถดถอย
ตายแล้วลูกปูตายแล้ว ชีวิตปูน้อยเกิดมาไม่ยากยอมของตาย
เวลาคิดเอาไหมคะเวลาคิดเอาไหมคะ
ไม่ขายคนอื่นเขาก็ไม่เอาชีวิตคงไม่มา เกินบรรยายไม่มีทางใดจะได้มีชีวิตใหม่วันนี้คงไม่มีชีวิตที่
มีสิครับ
เดี๋ยวก่อนครับทุกคน ใจเย็นๆก่อน ความฝันที่ทุกคนอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น อยากจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นไปได้ครับ เดี๋ยวมาทำงานร่วมกับบพทจะช่วยท่านเอง
อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดฝันแค่เรามีความรู้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
เรามีโครงการที่จะช่วยทุกๆคนยกระดับชุมชนให้เป็นผู้ประกอบการ
เปลี่ยนเกษตรแบบหนึ่งจุดศูนย์ให้เป็นสี่จุดศูนย์ที่ทันสมัยด้วยโดรนเกษตรสุดล้ำทุ่งนาเมืองน้ำเทคโนโลยีใหม่
ได้ผลผลิตไว้สูงกว่าเดิมตั้งสองสามเท่า ช่วยประหยัดเงินได้
ควบคุมโดรนโดยรีโมทพ่นสารพ่นยาได้จากทางไกลปลอดภัยไหมปลอดภัยปลอดภัยไม่อันตราย
แล้วอย่างนี้ก็ต้องจ้างคนบินโดรนด้วยดิครับ
แทนที่จะจ้างคนบินโดรนก็ให้ชาวบ้านเป็นนักบินโดรนสร้างรายได้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทต่อเดือน
สี่ล้านหกแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยบาทต่อปีผมสมัคร
คุณ
ผมด้วย
ได้เลยค่ะ จากชาวบ้านในโครงการหกสิบห้าคนรวมคุณเป็นหกสิบแปดคน เมื่อเรามีความรู้เราก็มีวิธีหากิน และมีชีวิตที่ดีแค่ได้เรียนรู้ลองใช้เทคโนโลยีด้วยกันทั้งชุมชน วันนี้จะได้มีชีวิตที่ดี
เรามีโครงการผลิตแม่ปูไข่นอกกระดอง เทคนิคเพาะฟักและอนุบาลลูกปูเพาะส่งออกพัฒนาการตลาดของห่วงโซ่อุปทานปูทะเล และเท่านั้นยังไม่พอ ใช่แล้วเรายังมี การผลิตลูกปู การเลี้ยงปูขุนในบ่อดินและคอนโดปู อีกทั้งเปลี่ยนบ่อกุ้งร้างเป็นบ่อเลี้ยง
เยอะขนาดนี้ชาวประมงมีอยู่มีกิน ผู้ประกอบการสร้างรายได้ เมื่อเรามีความรู้เราก็มีวิธีหากิน และมีชีวิตที่ดีแค่ได้เรียนรู้ลองใช้เทคโนโลยีด้วยกันทั้งชุมชนวันนี้จะได้มีชีวิตที่ดี ในเมื่อรักคือนกปีศาจพารันทิ
ว้าว
แค่เราลองเอามาแปรรูปให้ได้กิน
กินได้เหรอคะ น้อง
กินกับยาช่วยรักษาโรคเบาหวานข้าวผลิตยาของรัฐคงลดลงส่งออกไปต่างประเทศเพื่อผลิต โอ อี เอ็ม เพื่อให้เรามีรายได้ เราจะใช้มทรอีสานทุกตัวเราร้องไห้ พันหกร้อยไร่ ดูแลรวมเพื่อให้เราได้มีผลผลิตเฉลี่ย
สองหนึ่งห้าตันต่อไร่ค่ะ
ครัวเรือนยากจนร้อยสองครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นสองหมื่นห้าร้อยเท่า
ไปด้วยกัน เมื่อเรามีความรู้เราก็มีวิธีหากิน เรามีชีวิตที่ดีแค่ได้เรียนรู้เราใช้เทคโนโลยีด้วยกันทั้งชุมชนวันนี้จะได้มี วันนี้ที่สำเร็จข้างนอกนี้จึงสำเร็จ วันนี้เราภูมิใจชุมชนของเรามั่งมี
ที่พวกเรามีวันนี้กันได้เพราะโครงการของบพทและทุนจากอววน อยากเติบโตเป็นผู้ประกอบการ
ให้ลุกขึ้นอีกครั้งจากที่เคยหมดหวัง
เป็นภูมิใจกับผลผลิตที่เรามีด้วยความรู้เราจึง
มีชีวิตที่ดี
ถ้าแบบนี้ก็หมายความว่าหน่วยงานรัฐทั้งบพทและอววนคือคนที่ทำให้พวกคุณประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ
เพราะเดี๋ยวมันจะมีเลือกตั้งนายก
ผลงานทั้งหมดเป็นเพราะความเข้มแข็งเป็นเพราะความร่วมมือ และก็เป็นความตั้งใจของชุมชนกับทุกภาคส่วนครับ กระทรวงอวโดยการนำของท่านรัฐมนตรีสุภมาศ กระทรวงอวโดยหน่วยบพท ยินดีที่จะยืนเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนคนในพื้นที่สร้างอาชีพสร้างงานสร้างเศรษฐกิจฐานรากและสร้างความมั่นคงในชีวิตไปด้วยกันครับขอบพระคุณครับ
นโยบายดีๆ
ขอบคุณที่ชาวบ้านเปิดใจ
เมื่อเรามีความรู้เราก็มีวิธีหากิน เมื่อมีชีวิตที่ดีแค่ได้เรียนรู้ลองใช้เทคโนโลยีด้วยกันทั้งชุมชน วันนี้จะได้มี วันนี้ที่สำเร็จ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีขอบคุณทุกท่านครับ